เอาสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามYouTube ช่องลูกสาวนายฮ้อยร้อยเอ็ดสุขุสุคนนะครับ คลิปนี้ผมทีมงานลูกสาวนายฮ้อยมาอยู่ที่คอกน้องแนนครับ นำพาพี่น้องผู้ติดตามมาเบิง งัวน้องแนนนะครับ จะคลอดลูก นะครับ เริ่มมีผงเยี่ยวแตกแล้วน้องแนนเนาะ
แม่นจ้ะแตกแล้ว
เอานี่พี่น้องเขาเจ้าของบนนอนถ่า
นอนเฝ้าถ้ากินน้องแล้ว
นั่นตากิน
สรุปแล้วก็คือน้องแนนได้กินเองแล้วค่ะ คนอื่นบ่ได้กินซ้ำ ออกพร
<laughs> ออก บ่ได้ไปส่งเลยเนาะ
แม่นมันก็ไกลก็บ่ได้ส่งเพิ่นจ้ะ
ครับ เอาอะไรกับพี่น้องเขามาลุ้นน้ำกัน
มาเบิ่งน้ำกันว่าจะได้ตัวผู้ตัวแม่จ้ะ
ครับเสียงอาจจะเบาแน่นะพี่น้องเร่งเสียงขึ้นดังๆแน่จักหน่อย
บ่ได้ติดไหม
เพราะว่าบ่ได้ติดไมค์ครับมาแบบรวดเร็วเลยนะครับ
อยากเบ่งแล้วล่ะเที่ยสองเที่ยล่ะ
ผงเหี่ยวแตกกันเด้อพี่น้อง
แม่นหัวเบิดล่ะพุ่น
ลงแต่ว่า กินยาเสยตุยนะครับบ่มี กระวนกระวายนะครับบ่ฝืดบ่ฟัดพี่น้องเขา
มือเขาลงคลิปมันหนาเนาะ วันนี้มันลง
เอาเบิ่งเดี๋ยวจะซูมให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ เริ่มแล้วนะครับ หางกระดก
ขี่ลั่นเบิดแล้ว
ผงเหี่ยวแตกจัก ได้เพราะ
20 นาทีแล้วเหรอ
10 กว่านาทีแล้วเนาะ
เออ20เลยล่ะ
ถ้ามันเกินไปจัก40 นาที50 นาทีนี่ น้องแนนจะเอิ้นหมอนะครับพี่น้องเพราะว่า มันเกินชั่วโมงแล้วมันน่าจะมีปัญหาเนาะ
น้องก็บ่ค่อยเบ่ง
เพราะว่าอาจจะตัวใหญ่อาจจะติด เชิงกรานก็ได้นะครับต้องรอเวลาอีกนะครับอีกจัก40 นาทีก่อนน้องแนนว่านะครับ แต่ว่าตอนนี้น้องเพิ่นก็เริ่มเบ่งแล้ว เบิ่งนมครับพี่น้อง แต่ว่ากินหญ้าเซ้ยนะครับ เอาเดี๋ยวจะถ่ายลงเรื่อยๆน้องแนนเนาะ
แม่นตอนน้องเขาคลอดว่าตัวผู้หรือตัวแม่
ครับเดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งกันไปเรื่อยๆครับพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวจะตัดต่อใส่เป็นคลิปเดียวเลยนะครับเดี๋ยวจึงถ่ายเบิ่งอีกตอนน้องเพิ่นคลอดเด้อนะครับหรือว่าตอนขาโพก็ได้
อัปเดตไปเรื่อยๆ
เอาไปเบิ่งน้ำกันเลยครับพี่น้องครับพี่น้องเฮาครับ ตอนนี้เริ่มมีการเบ่งแล้ว นะครับหางเงื้องเธอเลยแล้ว จะว่ากินยาคือเก่านะครับโอ้ยหลาย
ไปถ่ายๆได้ไป
ห่วงกินยาอยู่เนาะ เอาเดี๋ยวพาพี่น้องเฮาย่างเบิ่งไกลๆครับ
กินตัวจังหน่อยก็เบิดแฮง
เอากินนี่ล่ะกินเข้าไปจะมีเฮียมีแฮงเอาเบ้งบาดนี่ เบ้งนี่ล่ะเบ้ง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 ปุ่นพี่น้องน้ำมันย่อยออก
ย้อนนิ้วของวนๆนี่ไปแม่
เบ้งแล้วโอ้เอาเบ้งนี่ล่ะเบ้งเร็ว
ไปหน้าบ้าน มันบ่เบ่ง
เริ่มเบ้งแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวยังถ้าเบิ้งไปเรื่อยๆนะครับจะถ่ายไปเรื่อยๆให้พี่น้องเบิ้งทำกัน นะครับ ตัวเมียได้ล่ะเด้อ เอาพี่น้องเฮาหลังจากผ่านไปอีก10 นาทีนะครับน้องเพิ่นก็นอนแล้ว นอนเบง นะครับแต่ว่าขายังบ่ทันจะโผล่อยู่ เบงนี่ล่ะเบงเร็ว ออกง่ายๆเด้อ บ่กล้าเข้าใกล้พี่น้อง แต่ว่าบ่หายดอกแต่ว่าก็บ่กล้าย่างเข้าไป <laughs> ย่านนะครับปูนตรงนี้มีทั้งรางพุ่น เฮ็ดหยังบ่ปลูกมันเกี่ยว อ่ะเดี๋ยวขาโพจะไทยเบิ่งอีกเด้อพี่น้องเฮาครับ ครับพี่น้องเฮาลุกขึ้นนะครับหลังจากนอนแล้วก็ลุกขาเริ่มโพแล้วนึงหันนะครับที่งานลูกสาวหน่อยเห็นขาออกมาแล้ว นะครับ ลาดเบ่งนะครับพี่น้องเฮาครับ เดี๋ยวไปไก่ต้นเสาด้วยล่ะเด้อ เบ่งหันเบ่งเร็วเบ่งเร็ว ออกง่ายๆ เบ่งเร็วเบ่ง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  เออเบ่งแล้วพี่น้อง หาเงินเธอเลยหันขาโพแล้วลุกขึ้น ลุกเข้าไปซ้ำ เบ่งไปหันเบ่งเร็ว ไม่ย่านดอก เอาเดี๋ยวจะเบิ่งอีกเด้อครับพี่น้องเขา ครับพี่น้องเขานอนลงอีกแล้วนะครับตอนนี้ขากะโพ เห็นขาแล้วครับ เบ่งนี่ล่ะเบ่งเร็ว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 อ้าวลุกขึ้นอีกแล้ว ลุกขึ้นอีกแล้วพี่น้องเขา โอนก็ไว้แล้วนะครับ หาเงินเธอเลย เริ่มมืดแล้วได้บาดนี่
บ่เห็นดอกครับ
สีทายคลิปเห็นมาเนาะพี่น้องเขาเว้ยมืดแล้ว เดี๋ยวไฟมาติด เอาเดี๋ยวเบิ่งปันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เอานอนลงอีกแล้วพี่น้อง นอนแล้วก็ลุกลุกแล้วก็นอน เว้นแต่อยู่น้อยหลายเอ้ย เบ่งหันเบ่งเร็ว โอ้ย ขี่แตกเงี้ยวเงี้ยแล้วโอ้ยออกง่ายๆหลาย เปิด นอนออกเด้อ นอนลงอีลูกสาวนอนลงเร็ว ยืนแล้ววันนี้ <laughs> เอาเบิ่งกันไปเรื่อยๆครับ มืดเลยพี่น้องแล้วนี่เริ่มมืดแล้วนะครับ ภาพเป็นที่มืดๆแล้ว น่าจะ6 โมงแล้วป่านนี้ ครับพี่น้องเฮาเผลอแป๊บเดียวนะครับคลอดซ้ำ ออกแล้วนะครับ ได้ตัวเมีย ดีใจไหมครับแนนครับ
แดงเป็ด
บ่แดงเตี้ยเขียวพี่น้องมองคุณ
สวยมาก
โอ้โหแข้งขาดีดีงามมาเลยนะครับ สีแดงแป๊ดเลย โมมีหม่องเปรี้ยวนะครับ ตัวเมีย โอ้โห
หูสั่นยางงาม
โอ้ยไม่งามบักเถียตรงนี้ เมียใหญ่เนาะลูกก็ต้องใหญ่เลยครับพี่น้องคุณงามงามคุณ ต้นเป็นดำ
เอาลูกเป็นอยู่ดิ
โอ้เลี้ยลูกแล้ว เลี้ยอีหลาเลี้ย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 โอ้ยว่ามีอีกตัวหนึ่งบอกคือท้องใหญ่แท้
จักออกแล้วบ่ลูก
<laughs> มันสองตัวซะบ่หัน
เพราะลูกมันตัวน้อยเนาะ
ตัวใหญ่อยู่ที่ตรงนี้นี่บ่น้อยดินี่
บ่มันตัวแม่มันน้อยอยู่ดิ บ่สมแม่มัน
ตัวเมียเลี้ยเลี้ยอีหลาจกปากจกดังไปครับตรงนี้ครับ
จกแล้วจกแล้ว
จกปากจกดังเอา
รอแม่เขาเฮ็ดเอาอย่างเดียว
เออดีใจวะ
ดีใจ
<laughs> ตัวเมียครับพี่น้องโอ้
เบิ่งดีเลยเนาะ
ดีครับตัวเมียผมเบิ่งให้แล้วผมเผลอแป๊บเดียวพี่น้อง ย่างไปเข้าห้องน้ำออกมาตรงนี้ห้องใส่ว่าออกแล้วออกแล้ว
ไม่ได้ถ่ายให้คลิป
บ่ได้ถ่ายหอดคลิป ไปเข้าห้องน้ำอยู่นะครับนี่ เปล่าแล้วมาจับกล่องถ่ายพี่น้องเขาเบิ่งอีก เอาเลี้ยอีหลาเลี้ยเลี้ยแห้งเลยเฮา เดี๋ยวมื้ออื่นจะฉีดยาเนาะน้องแนนเนาะฉีดยาบำรุงกับเขาเอิ้นหยังก็เหรอ
น้ำนม
ฉีดยาน้ำนมครับพี่น้องฉีดแม่เพิ่น นะครับเพิ่นน้ำนมเพิ่นเดินดีเลี้ยอีหลาเลี้ยเลี้ย เอาแห้งเลยเด้อ เลี้ยปากเลี้ยดังน้ำ เนี่ยลืมตีนะห้อยห้อยย่างไปใกล้ขาลูกมันล่ะ แต่ว่าบ่หายพี่เนาะ แต่ว่าก็ย่านครับพี่น้องเพราะว่าสัตว์หนาขนเขาก็ต้อง ย่านๆเล็กน้อยแต่ว่าก็ สิระแวดระวังไว้อ้าวนะครับได้ตัวเมีย โอ้ว่าสิไปออกอยู่กับพี่น้องบ่แม่นแล้วบาดนี่มาออกอยู่คอกน้องแนนเอง
ผู้ใดก็บ่อยากได้โชคได้หมานไปไว้รับของขวัญปีใหม่เนาะ
ดีใจปะ
ดีใจ เสียใจตรงที่บ่ได้ขาย
เออ
ดีใจตรงที่ได้สมาชิกใหม่
ต้อนรับสมาชิกใหม่เลยนะครับก่อน ปีใหม่เนาะ
จ้ะ
น้องยังเลยฮะ
เดือนหยังกะเซ็นเดือนนี้
ธันวา
เออน้องธันวา
น้องธันวา ก็บ่ได้รุ่นแล้วนี่ครับพี่น้องเพราะว่าฮู้แล้วเป็นตัวเมียบัดนี้ก็สิรอน้อง
บ่แล้วอีกตัวหนึง
<laughs> แบดบ่เป็นอะไรเลยตัวเว้ย คุณพี่น้องครับ
เลี้ยลูกเลี้ยเลี้ย
เลี้ยเลี้ยอีหล่ะไม่ไปเฮ็ดหยังดอก ได้ยินเสียงเพลงเอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้องเดี๋ยวเสียงเพลงจะเข้า YouTube เนาะอย่าผิดกฎ YouTube ครับพี่น้องเขาเอาลาพี่ลาน้องเลยสวัสดีครับ